มาดูเรื่องของแรงงานไทยกันหน่อยที่ถูกลอยแพสนามบินสุวรรณภูมิครับคุณผู้ชมที่บอกว่ามีนายหน้าว่าไปทำงานที่ต่างประเทศไหม
ค่ะ
ค่ะ
ไปออสเตรเลียด้วยกันเถอะรายได้ดีแต่ต้องเสียค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเป็นเงินหลักแสนเลยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้กลุ่มผู้เสียหายก็ไปร้องทุกข์ที่กองปราบไปที่เรียบร้อยและที่น่าสนใจคือตัวละครสำคัญชื่อว่านางสาวออยเธอเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาในเรื่องนี้ซึ่งจริงๆวันแรกเนี่ยนางสาวออยเองเธอมาบอกว่าเธอเองก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
ค่ะ แล้วเป็นตัวตั้งตัวตีพาทุกคนไปแจ้งตรงนั้นไปร้องตรงนี้เป็นหัวเรือเลย
เออ หัวเรือแล้วอ้างว่ารู้จักกับคนไทยที่ทำงานในสถานทูตออสเตรเลียด้วย
ตีเนียนเลยน่ะ
ค่ะ
ตีเนี่ยเลยจับพิรุธกันหน่อยในวันนั้นที่นางสาวออยเขาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวครับ
นะ
หนูอะมีคนรู้จักที่ทำงานเนาะว่าเขาพาคนไปทำงานออสเตรเลียได้
อืม
และทีนี้ก็เลยไปแจ้งญาติเล่าให้ญาติฟัง ก็มีการเป็นบอกปากต่อปากบอกกันไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็สนใจเขาก็ติดต่อมา มันไม่เชิงเป็นบริษัทที่มันเป็นบุคคลที่มันไม่ได้จดทะเบียนอย่างเงี้ย
ไม่ได้บริษัทถูกต้องตามกฎหมายอะไรเลย
ใช่ใช่มันก็เหมือนแบบว่าเขามีเส้นสายพาไปได้
นี่ครับนายนางสาวออย
ค่ะ
นายหน้าครับแม้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เสียหายด้วยนี่นะครับนี่คนคนนี้คือเธอเองเธอก็ตกเป็นผู้เสียหายเหมือนกันเล่าเหตุการณ์เป็นฉากๆเลยว่าถูกลอยแพดูสิกระเป๋าเดินทางคือคนต้องการจะไปมีชีวิตใหม่
ค่ะ
ต้องการจะเป็นความหวังของคนในครอบครัว
เอาจริง ๆ ตอนให้สัมภาษณ์เขาก็ตีเนียนเหมือนตอนที่เขาไป ไปแอบอ้างกับผู้เสียหายแหละ ตอนที่หลอกเขามานะ
อ่าคือเธออ้างว่าเธอรู้จักคนชื่อฟ้า
อา
ฟ้าเนี่ยผู้ชมจำชื่อละครนี้ให้ดีนะตัวละครนี้ดีนะ
ค่ะ
ฟ้าเนี่ยทำงานอยู่ที่สถานทูตออสเตรเลียในไทย เธออ้างว่าฟ้าเนี่ยมีลู่ทางจะพาแรงงานไทยไปทำงานที่ออสเตรเลียขอเก็บค่าหัวคนละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทครับนี่ค่าใช้จ่ายจะไปต่างประเทศใช่ไหมจะไปทำงานคุ้มคุ้มจ่ายแค่แสนหกเองเดี๋ยวไปทำงานส่งกลับมาที่บ้านเนี่ยโอ้อยู่สบายเลยเนี่ยนะครับปรากฏว่าพอถึงวันนัดหมายเนี่ยไม่มีชื่อจองตั๋วเครื่องบินไปออสเตรเลียครับและผู้เสียหายส่วนใหญ่เนี่ยก็ถูกนางสาวออยคนนี้ชักชวนปากต่อปากนะกลลวงเนี่ยแนบเนียนแล้วก็ไม่มีใครผิดสังเกตหรอกครับแล้วนางสาวออยเองเธอก็จัดการทุกอย่างที่คุณปอยบอกไปอ่ะ
ค่ะ
ประสานทุกอย่างเปิดโรงแรมมาพักในกรุงเทพ
อืม
พาไปตรวจสุขภาพนะพอไปทำงานต่างประเทศเนี่ยก็ต้องมีการตรวจสุขภาพกันหน่อยใช่ไหมครับมีขั้นตอนของมันเมื่อวานนี้นางสาวออยนะครับก็นัดหมายจะเดินทางมาที่กองปราบปรามด้วยแล้วก็นำเอกสารวีซ่าทั้งหมดมาแสดงความบริสุทธิ์ นัดหมายเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับช่วงเช้าปรากฏว่าติดต่อไม่ได้เลย
ค่ะ
ออยหายเข้ากลีบเมฆออยขับรถออกจากบ้านไปแล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้เลย
แล้วออยไปไหนอ่ะก็ไม่มีใครรู้นั่นแหละเป็นประเด็นที่เขาตามหาออยกันอยู่ณตอนนี้มารับผิดชอบทีนี้ผู้เสียหายเขาก็มองว่าพฤติกรรมของนางสาวออยเนี่ยมันเข้าข่ายหลอกลวงนะแจ้งความร้องทุกข์ไว้แล้วที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อเอาผิดกับนายหน้าจัดหางานคนนี้ที่หลอกลวงฐานฉ้อโกงประชาชน คุณผู้ชมเชื่อไหมที่เขาบอกว่าโอ้โหหลอกนี่นะหลอกได้แม้กระทั่งญาติตัวเองเพราะหนึ่งในผู้เสียหายเนี่ยเป็นญาติห่างๆกับนางสาวออย เขาก็บอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อเรานี่ญาติเขา
อืม
เขาทำไมมาหลอกเราได้ลงคอ
เอา
ทุกคนเชื่อ
เอาแล้วพอเหตุการณ์พอเรื่องแตกมาแบบนี้นางสาวออยมีพูดอะไรกับญาติอีกไหมไม่รู้นะหลังจากนั้นน่ะ
ค่ะ
อ๋อก็แบบว่าเหมือนแบบมีการเอ่ยปากสารภาพผิดกับญาติญาติบอกว่าเอาล่ะเรื่องทั้งหมดเนี่ยเธอทำเพียงคนเดียว
อ๋อ
เออเธอไม่ได้ทำแค่คนเดียวนะ เออ ตอนแรกเธอบอกว่าเธออุปโลกคนชื่อฟ้ามา
ใช่ใช่ว่ารู้จักคนชื่อฟ้า
อ่า
มีไหมคนชื่อฟ้า
อ่ามีไหมเออ
ณตอนนี้สารภาพกับญาติแล้วบอกว่า
เนี่ย
เออทำคนเดียวก็ได้
อา
อ่าตอนแรกก็งงๆอยู่
เอ้า
อา
ตอนนี้รับแล้วทำคนเดียวก็ได้
เอ้า
ฟ้าไม่มี
เออ
อ้าวเปิดปากแล้วนะ
ฟ้าคืออุปโลกขึ้นมาเฉยๆ
เออ อืม
เพราะตอนแรกเขาบอกว่าฟ้าเนี่ยคือใครฟ้าคือคนที่ทำงานอยู่สถานทูตที่เขาบอกว่าเขารู้จักคนที่สถานทูตจำได้ไหม
อ่า มีลู่ทางอืม
นั่นแหละ ฟ้าเนี่ยไม่มีตัวตนจริงๆ
อ๋ออ๋อแล้วระหว่างนั้นเองเนี่ยญาติของนางสาวออยยังได้วิดีโอคอลหานายนุด้วยนายนุคนนี้เป็นน้าชายของออยนะนะซึ่งนายนุเนี่ยกำลังไปรื้อค้นเอกสารภายในบ้านของออยด้วยแถวๆบางนา
ค่ะ ค่ะ
นะไปดูที่มีเอกสารอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยนะครับปรากฏว่าไปเจอพาสปอร์ตของผู้เสียหายเนี่ยรวมกันอยู่เป็นจำนวนมากเลยครับไปฟังเสียงญาติของนางสาวออยหน่อยครับ
คุยกับญาติน้องออยนั่นแหละค่ะ เขาก็คือผู้เสียหายคนหนึ่งแม่ก็โดนเหมือนกัน ก็คือพวกที่อยู่บ้านเขาตอนนี้คือญาติเขาทั้งนั้นเลย ก็คือตอนนี้พ่อกับแม่เขาไม่อยู่แล้ว น้องออยก็ไม่อยู่ไม่รู้ไปไหน คือ เขาก็ขี่รถออกไปพวกนี้ก็ก็เออคิดว่าธรรมดาคิดว่าจะมากองปราบด้วยกันไง แต่พวกเขาก็ขึ้นรถไปพวกนี้เขาก็เลยสงสัยก็เลยไปค้น อ่าดูว่าอ่า พาสปอร์ตพอเนี่ยเป็นกองเลย คือไปนอนบ้านน้องออยคือเชื่อจนนาทีสุดท้ายอ่ะพวกหนูมาก็เอะใจเฮ้ยทำไม น้องออยมาแบบนี้แบบนี้เขาก็บอกว่ามาแจ้งว่าตรวจโรคไม่ผ่านอะไรใบแลบอะไรยังไม่ออก พอเอาจริงๆพากันไปเช็ค ไม่มีสายการบินไม่ไม่ได้จองอะไรเลย
เนี่ยไม่ได้จองตั๋วเครื่องบินไม่มีรายชื่ออะไรเลยแล้วก็พาสปอร์ตจำนวนมากเลยที่อยู่ในห้องพักของออยย่านบางนาเนี่ยนะครับไปอยู่ตรงนั้นหมดเลย
อืม ค่ะ แล้วคุณผู้ชม ลองคิดดูอ่ะหัวอกคนตอนนั้นน่ะเราเก็บกระเป๋าเราเตรียมร่ำลาญาติพี่น้องแล้วว่ารอเรานะเดี๋ยวเราจะไปทำงานเราจะหาเงินมาเลี้ยงดูพวกเขาอ่ะและใจมันจะหล่น
เออ เออ
ตุ๊บไปขนาดไหนในขณะที่มารู้
เออ
ตรงนั้นเลยว่าอ๋อไม่มีอะไรเลยที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดน่ะ
แต่เงินน่ะเสียไปแล้วจริง ๆ นะคะ
ใช่
อ่าบางคนหกหมื่นบางคน
มันใจหายยิ่งกว่า
แสนสอง อะแสนหก
แล้ว
ก็มี
แล้วไม่ไม่ได้แค่นั้นนะผมเชื่อว่าหลายๆคนไปกู้หนี้ยืมสินมาด้วยซ้ำ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
อาใช่
เนี่ยนี่เป็นจะเป็นปัญหาตามมาอีกอ่ะบางคนจ่ายดอกเบี้ยอีกอ่ะเงินกู้นอกระบบอ่ะ
เพราะคงคิดแล้วใช่คงคิดแล้วถั่วแล้วว่า
เออ อ๋อ
เออยังไงก็คงคุ้มเพราะว่าออสเตรเลียไปทำงานรายได้ดีแถมเราไปแบบถูกต้องใช่ไหม
คุ้ม อืมอืม อ่า
เขาคงสละตะแล้วว่าคุ้ม
โอ้นะเดี๋ยวตามหานางสาวออยหน่อยแล้วมาชี้แจงหน่อยนะว่าเป็นยังไงเนี่ยนะครับทีนี้มีข้อมูลสั้นๆครับเมื่อปีที่แล้วหกเจ็ดเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมนายหน้าเถื่อนนะคือแบบนี้มีเยอะมากเลยนะที่บอกว่าอ่ะชักชวนไปทำงานต่างประเทศด้วยกันมีเสียค่าดำเนินการนิดหน่อยอะไรเงี้ยหลักหมื่นหลักแสนก็ว่ากันไปปีที่แล้วปีเดียวนะปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับนายหน้าเถื่อนเนี่ยถูกจับกุมดำเนินคดีทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยกว่าคนครับ
ค่ะ โห
อืม
สี่ร้อยห้าสิบสองคนแล้วมีเหยื่อคนไทยที่ถูกหลอกลักษณะแบบนี้เลยนะหกร้อยกว่าคนครับ
ค่ะ
โอ้ไม่ได้น้อยเลยนะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยเราจะไปทำงานต่างประเทศหรือใครมาชักชวนแม้ว่าจะเป็นคนรู้จักมักคุ้นกันก็ตามเนี่ยต้องตรวจสอบกันให้ดีไม่อยากให้ตกเป็นเหยื่อแบบนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ญาติกันเองก็ยังทำกันได้เลยนะคะ
ก็คิดดูว่าขนาดรู้จักรู้จักสนิทกับเขาหรือเปล่าขนาดไหน ก็เป็นญาติน่ะ
เออ
เป็นญาติกัน
ก็เป็นญาติน่ะถึงไว้ใจอ่ะ
แล้วเคสนี้เคสเดียวนางสาวออยเนี่ยนายหน้าเถื่อนหนึ่งคนใช่ไหมคะ
ครับ
หลอกแรงงานไทยที่มีใจอยากไปงานต่างประเทศเนี่ยสองร้อยห้าสิบคนไปแล้วอะ
เออ เยอะมาก
มูลค่าความเสียหายเนี่ยคูณเข้าไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้น
วาทศิลป์เขาคงดีมากเลยนะ
ใช่ใช่
อ่าคนเชื่อ
เราเตือนกันแล้วนะคะ ยังไงก็จะหางานอะไรก็ดูดีๆค่ะ
อืม
อย่างน้อยก็ติดต่อกรมการจัดหางานนะคะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ